ค่ะครอบครัวหนูนะคะ มีความไว้วางใจใน Toyota มานานกว่า 10 ปีเลยค่ะ พอหนูจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งก็เลยเลือก Toyota Corolla Altis Hybrid คันนี้ค่ะ Hybrid Generation 4 คันนี้ค่ะ ประหยัดน้ำมันได้มากสุดถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ ก็จะขับจากคอนโดย่านปิ่นเกล้าค่ะ ไปทำงานที่ลาดพร้าว ระยะทางก็จะประมาณ 40 กิโลเมตรค่ะ นับได้ว่ารถคันนี้ค่ะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ตอบโจทย์ปามากเลยค่ะ ค่ะ อย่างเวลาขับรถทางไกลนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่เมื่อยใช่ไหมคะ อารมณ์ชิลๆอยากขับเราก็เปิด Cruise Control เลยค่ะ ต่อให้เดินทางไกลแค่ไหนอะค่ะ ก็ไม่กังวลเรื่องความเมื่อยล้าเลยค่ะ โครงสร้าง TNGA ที่ให้มากับ Corolla Altis นะคะ เวลาขับขี่เข้าโค้งอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกมั่นใจเลยว่ารถอะค่ะเกาะถนนมากขึ้น แล้วเวลาไปต่างจังหวัดเจอทางลูกรังหรือลูกระนาดอย่างเงี้ยค่ะ ขับบนถนนแล้วนิ่มมากทำให้เรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นใจทุกเส้นทางค่ะ Corolla Altis Hybrid คันนี้ค่ะเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจ ขับทุกครั้งแล้วก็มีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ
Corolla Altis ใหม่ เข้มแข็ง เคียงข้างทุกเส้นทางชีวิต